ครั้งนี้พี่เซลมาเยือนถิ่นสุราษฎร์ก็จะพามากินเรือนนครขนมจีนเมืองคอนก็เป็นร้านขนมจีนร้านอาหารแกงใต้ประจำถิ่นสุราษฎร์ที่ใครมาก็ต้องมาลองนะ พี่เซลบอกเลยว่าสายขนมจีนที่นี่ไม่ควรพลาดนะดูสิมีเยอะแยะมากมายไว้เป็นน้ำพริกนะอืมน้ำพริกต้องกินกับแกงไตปลานะ เอาหวานตัดเผ็ดนะ แม่เจ้าและตบด้วยแตงกวาดองของทางร้าน พี่บ่าวบอกเลยว่าร้อยจังหู้ ดูสิน่ากินมาก หรือจะเป็นแกงเขียวหวานไก่ที่ตักไม่ทันนะเหลือแต่เลือด อืมตามด้วยน้ำยาปูนะ อืมอร่อยครับ สายขนมจีนนี่ไม่ควรพลาดเลยแหละ แล้วก็มีข้าวยำบูดู นี่ก็ถือว่าเด็ด ถ้ามาใต้แล้วไม่ได้กินข้าวยำบูดูเดี๋ยวเขาหาว่ามาไม่ถึงนะ รสชาติดีเลย นอกจากขนมจีนข้าวแล้วก็มีของทานเล่นไม่ว่าจะเป็นทอดมันปลา กุ้งทอดกระเบื้องนะ นี่ก็ถือว่าเด็ด หมูสะเต๊ะนี่ก็ถือว่าโอเคเลยไม้เล็ก ๆ แต่รสชาตินี่จี๊ดจ๊าด อื้อหือน่ากินมาก ฉันใครมาสุราษฎร์นี่นะพี่เซลก็แนะนำอีกหนึ่งร้านเลยนี่คือร้านเรือนนครขนมจีนเมืองคอนพี่เซลการันตีความอร่อยจังหู้